ทุกคนมีของเล่นมาใหม่อีกแล้วครับ LINE Pay QR Box นะครับผม นี่ด้านหลังเดี๋ยวเราแอบกดเปิดก่อนนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มบุ๋มๆสังเกตง่าย นิดเดียวเอง นี่เปิดแล้วอ่ะตัวนี้เป็นการร่วมมือระหว่างสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ
LINE Pay คิว อาร์ Box บอกยอดปั๊บ
นี่
รับเงินชัวร์
มีเสียงพูดด้วย อุปกรณ์อย่างนี้พวกเราคนตาบอดชอบนะครับ คือเขาจะมาร่วมมือกับทางสมาคมนะครับ โดย LINE MAN
เชื่อมต่อสัญญาณ สี่จี สำเร็จ
วงใน อืม เชื่อมต่อ เขาบอกว่า
เชื่อมต่อระบบสำเร็จพร้อมใช้งาน
โอ้โหพูดทุกแบบเลยด้วย เพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะเนี่ย มันมีปุ่มด้านหลัง กดเพิ่ม อันนี้กดลด อันนี้กดเพิ่ม มันจะมีตุ๊ดตุ๊ดถ้าเรากดถึง
ระดับเสียงต่ำสุด
นี่กดลดมันระดับเสียงต่ำสุด
ระดับเสียงต่ำสุด
แล้วถ้าเรากดเพิ่ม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 อ่าเนี่ย
ระดับเสียงสูงสุด
เออ ปุ่ม
ระดับเสียงสูงสุด
ปุ่มมันสังเกตง่ายเลยอุ้ยดังไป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 
ระดับเสียงสูงสุด
อ่ะดูซิจะมีเงินเข้าไหมนาะแหมใครใครจะโอนเงิน ตรงนี้เขาบอกจะมี คิว อาร์ code นะครับผม แล้วก็มีน้อง เออ น้องลาย Brown and Coney เหรอตัวนี้ตัวหมีนะครับผม อืม อยู่ตรงนี้เงินเข้ามาไหมเนาะจะมีใครโอนเงินให้ผมหรือเปล่า โอ้โห แล้วเวลาเช็คยอดเงินเขาบอกว่ากดปุ่ม ถ้าด้านหลังเราหันมานะ มันจะมีปุ่มอยู่สี่ปุ่ม ปุ่มนี้ซ้ายมือสุดของผมเนี่ย เป็นเปิดปิด อ่า แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วกดอีกทีนึง มันจะบอกว่า
ไม่พบรายการก่อนหน้า
ไม่มีคนโอนเงินให้ผมเลย
พร้อมเพย์
เฮ้ย
ยี่สิบบาท
มีคนโอนเงินให้แล้ว พร้อมเพย์ยี่สิบบาท อยากเช็คเงินเนี่ย กดปุ่มนี้อีกทีนึง ตึ๊ก
รายการก่อนหน้า พร้อมเพย์ ยี่สิบบาท
นี่มีคนโอนเงินยี่สิบบาท อยากปิด ไม่ได้ใช้งานแล้ว กดปุ่มบัวเปิดปิดค้างไว้ หนึ่ง สอง มีเสียงติ๊ด
ขอบคุณสำหรับการใช้บริการ LINE Pay คิว
นี่
อาร์ Box
เอ๊ะ ถ่ายไม่ตรงหรือเปล่า ถ่ายไม่ตรงขออภัยนะครับ เพราะคนตาบอดยังตาใสอย่างผมถ่ายเอง โครงการดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับผม LINE MAN วงในจะมาร่วมมือกับทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยติดตามข่าวสารผ่านทุกช่องทางของ ที เอ บี นะครับผม หรือสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้ อืม อยากได้ใช้สักเครื่องหนึ่งจังเลย อ่ะ ใครสนใจก็รอติดตามข่าวสารนะครับ